สวัสดีจ้าทุกคนมอนี่ว่าพอแปลกเล้าจ้ามันี่พาฝรั่งหน่อยมาเที่ยวสวนสัตว์อาทิตย์นี้เป็น,นันึรยุดอ์ของฤดูหนาวของเดนมาร์กเนาะมาเลยพาฝรั่งหน่อยมาสวนสัตว์จ้ามากับปูกับยาเนาะแต่ว่าถาปูถายายดิสกจะพักผูปเด็กกคุณสี่จะจะจะะจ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 ฟจะะจะจเจะจะบะจะจะจจอจะาะจรจหจะจา แกกันไปอ่ายกันนาะเพื่อนเปลี่ยนตากนหลายินถาปูกรยาจ้าเยะตไม่ัวอย่าง มาตรงไหนว่าเมึงไงหมาปานะจ้ะทุกคนแต่ว่าเมืองงม่อก,ก,ก,กี้เห็นมันแลนอยู่แต่ว่าทายบ่ทันมาอุ้ยเสียจ้าทุกคนหมาป่าแต่ว่าอยู่ไกลก้อยซูมมอาไปเห็น ย้อนแสงพอมจช่ทุกคนฮะฮะไมแไ้ลนวุ่นไปวุ่นมาเฮ้ยามามกันนี่เลย้าเหล อยู่แล้วพู้นลงนั่งกินข้าวกินขนมปังปั๊มปั๊มแบบว่าเขากำลังจะเอาอาหารให้จ้ะ Ulve. Jeg fornemmer, at der er nogen, der er klar til at der hernede. Ja, det skal de da få, så jeg begynder bare, at brække oh. Da ulven kom tilbage her til Danmark, så var det altså unge, enlige ulve. De her unge, enlige ulve, de samlede med Tyskland <laughs> og Polen ulveflokken. Og de var simpelthen ude og lede efter én ting. Nemlig en kæreste. Og når man er en ulv, så skal man altså nogle gange vandre rigtig langt for at

Bare giv ham. Nej, giv ham. ham. Giv ham. Bare ham. Ja, du bare dem. Bare dem spis. Det skal ikke med fingre med solen. Nej, จ้ะกคนหลายคัะอันนี้หมาหิงมาจิงจอกกันนะั่นหิมะนะจ้ะทุกคนนี่แวบวบเป็นโพล่าแววบ,บ้านเขาเอื่นเนาะกุยฮนนุ๊กน้อง <c oughs> Kan du sige Jakob? Måbær, ja, der er du kun. bare det er jo ligesom en anden hvad ja, laver de. Har I set? se den der der. Det er snue. De det. De, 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 de de er de kan, ja. kan det lugte? เดี๋ s วแต่ถ้าดีล็อกตัว all time 427หลังจากนั้นจะกำลังพากันยางไปเมืองหิมะเอ้ยหิมะก็สนมีหิมะหรือมีน้ำแข็งเนาะยูนี่เขาเรียกเอ้ยเขาเรียก east beyond หองนะกันกว้างจ้ะกว้างไอ้กว้างเล่นเดียแม่นมาขื้นถือว่าที่เดียวทีเดีย Det er hyggeligt, ja. hygge og øh, socialt. Det, oh, det er ikke vand og leve Åh, det gør det. Det er noget, man de er jo ikke meget for at skal hoppe i. De er ikke meget for det. Nej, men så er de kommet i, så lige op. Nå, kan de det vist det blive is, eller hvad? Det han skal lige se an, om han vil. <laughs> han kan godt lige bare i, eller hvad? Ja, det er vant til. Nå. Men det er derfor, når de skal fange sel, at de er ikke meget for det, Nej, det når, de, når de skal i vandet. Jeg så en optagelse på Discovery, det, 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 ja. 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 det er hvor, der er ja. Jeg er ja. Det er lige, men... det lige er, at er men så her. Det er Det er Det er lige så Det er

อ๋อคืออินโต้ใหญ่ครับค่ะไม่รอันนนโอ้โหคืออีกตัวแ่ลงมากเลยจ้าถามแบบนั่นไม่ยากไม่ยากว่าบุ๋มแน่นมี่ดำตาลจ้ทุกคนสงสัยอันมันสกะปรกมั้งเล่นเป็นสีนั่นว่านี่เป็นอันบางนีน มีหิมะมีน้ำแข็งมีโคลโลกเนาะ <laughs> ลงมาเล่นน้ำแล้วเอ้อกดเดิน่าเห็นไปเอ้าน่าด่าเน้นเน้นี่ No, oh. อ๋อน้นสิโอ้วัดเดียินได้ตัวหญ่กวาเดิมเลยตันงนี้นี่นี่มีอีกตัวนึงจาทุกคนตัวใหญ่มาก ตะกอดอุ่นแต่พาก็เขาไปใกล่เหลือปพอเป็นคนต้องใส่จห่อนโตวรเริ่มเลยตัวหนึ่งนอนแชน้ำแล้วตัวหนึ่งนอนนี่นานตัวหนึ่งนอนแชน้ำจะหลายตัวนี่ไม้อีกตัวหนึง่ง อันนี้สงสยงัยไอ้ตัวใหญ่ลวกัมีสามตัวนิหน่อยที่ไทยเห็นมึงตอนกอนหนานี้เนาะบ้านเขาเวลาเขานอนไปทางนุน่นวันละ

哦、oh,，OK，好嘞、okay, oh, okay. <in。真的好。咋？他要扣盘。哦，OK，好嘞。 จ้าทุกคนพวกอยกับจะพาก,กันกรับเดี๋ยวน้องก้อยกับอจบคลิปนี้แค่นี้นะจ้าพอกันไหมคลิปหนาเดี๋ยวพาเราพาัเดียวไหมจ้าพอกันไหมคลิปหนาบายบาย